TPNG ประกาศแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ TOP 5 MUT 2023 หลังแจ๊สซี่-วีนาไม่เซ็นสัญญา ภายหลังจากการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ก็มีข่าวลือออกมาเป็นระลอกว่า แจ๊สซี่กิรณา จัสมินชูเทอร์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและ วีนาปวีนาสิงห์ทกวาน รองชนะเลิศอันดับสอง ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากองทางกองประกวด ซึ่งเป็นการตกลงและพูดคุยจบกันด้วยดีทั้งสองฝ่าย และยังสามารถร่วมงานกันได้ต่อไปในอนาคต ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2566 TPNG ในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด ได้ออกประกาศแต่งตั้งการดำรงตำแหน่งใหม่ของ TOP 5 ที่ขยับสาวงามจากตำแหน่งรองขึ้นมา โดยระบุใจความว่า บริษัท TPN Global จำกัดในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ขอประกาศแต่งตั้งการดำรงตำแหน่งใหม่ของ TOP 5 Miss Universe Thailand 2023 ดังนี้ แอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 นลินฉัตรนลิน โชติจิรวาฉัตร รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand 2023 นิชานิชาภูลโภคะ รองชนะเลิศอันดับสอง Miss Universe Thailand 2023 มินวรวลันพุทธกลาง รองชนะเลิศอันดับ3 Miss Universe Thailand 2023 เจนนี่เจนนิเฟอร์โจน รองชนะเลิศอันดับ4 Miss Universe Thailand 2023 กองประกวดขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สปอนเซอร์สื่อมวลชนและแฟนนางงาม ที่ให้การสนับสนุน TPNG ผู้เข้าประกวดและผู้ดำรงตำแหน่งทุกท่านตลอดมา และหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนต่อไป ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านร่วมส่งกำลังใจให้ แอนโทเนียโพซิล ตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปประกวดมิส ยูนิเวิร์ส 2023 ณ ประเทศเอลซัลวาดอร์ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป